สวัสดีครับ มาพบกับช่างน้อยการาจนะครับ hino วิกเตอร์344ครับคันนี้ ปัญหาปั๊มลมไม่ขึ้นนะครับ ช่างน้อยก็มาถอด ดูที่สายลมเข้าแอร์ไดเออร์นะครับ ลมไม่มีมาเลย มานิดๆก็ได้รื้อฝาปั๊มลม ออกมาดู ฝาปั๊มลม ก็พบปัญหาหลักๆของรุ่นนี้นะครับ ก็ ลิ้นปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมฉีก ก็ ตอนนี้จะเป็นปิดเปิดลมนะครับ เวลาดูดก็เปิด เปิดเปิดปิดปิด ก็ฉีกนะครับ ก็ได้เบิกมาใหม่แล้วครับ300กว่าบาทครับ hino เครื่องสวยๆเลยครับคันนี้ปรับปรุงสภาพใหม่ เข้ามาชมได้ครับจำหน่ายครับคันนี้ ตรงข้ามศาลปกครองโคราชนะครับบายพาสโคราช เข้ามาซ่อมเข้ามาดูรถเราได้ครับ ก็ไปหลายคันแล้วครับ ลูกค้าเอาไปหลายคันแล้ว ปัญหาหลักๆของรุ่นนี้ก็ปั๊มลมไม่ขึ้นก็ลิ้นปั๊มลมนะครับ เพราะว่ามันเป็น ลิ้นบางๆนะครับ เปิดไปเปิดมา ก็ฉีก ตอนนี้ก็จะฉีกอีกแล้วนี่สองข้างเลย ฉีกสองข้างเลย ทำให้ปั๊มลมไม่ขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างน้อยการาจด้วยครับ อู่ช่างน้อยอยู่ที่ โคราชเข้ามาซ่อมได้อยู่ตรงข้ามศาลปกครองเลยครับ เส้นบายพาสเลี่ยงเมือง เข้ามาดูรถ หรือเข้ามาซ่อมได้ครับ ผ่านไปผ่านมาเข้ามาได้ สวัสดีครับ เดี๋ยวช่างน้อยจะประกอบ กลับคืน